กลั้นน้ำตาไม่ไหวหลิงหลิงออม กับครั้งแรกในแฟนมีตที่ไทเป ไต้หวัน ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นที่กระแสโด่งดังข้ามประเทศกันเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่จิ้นคู่ดัง ได้มีการไปจัดแฟนมีตที่ไทเปไต้หวัน ที่เรียกได้ว่างานนี้มีกองทัพแฟนคลับให้การต้อนรับอบอุ่นสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตหลิงหลิงและออมสำหรับการจัดแฟนมีตติ้งในต่างแดน กระแสโด่งดังข้ามประเทศ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำสนามบินจีนแตกคนอยากเจอ #หลิงออมเต็มพื้นที่จนเห็นภาพการเบียดกันแน่นทำเอาหลายคนเป็นห่วง ซึ่งต่างก็รักในตัวหลิงออม เห็นแฟนคลับต่างประเทศอย่างแม่จีนให้ความสนใจ และมาต้อนรับคู่จิ้นคนดังของไทยขนาดนี้ โดยหลิงหลิงและออมก็ดูจะตกใจกับคลื่นมหาชนที่มาต้อนรับจำนวนมากขนาดนี้ โดยช่วงหนึ่งก็พบว่าเนื่องจากมาตรการการรักษาความปลอดภัยไม่ดีพอทำให้แฟนคลับบางส่วนที่ต้องการนำของขวัญมาให้เข้าถึงได้ใกล้มากเกินไป จนทำให้บางจังหวะของขวัญโดนหน้าของหลิงหลิงนั่นเองค่ะ โดยล่าสุดเปิดภาพแฟนมีตที่ไทเปไต้หวันครั้งแรกสุดประทับใจหลิงออม เป็นภาพแฟนๆที่เดินทางมาต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยได้เห็นโมเมนต์แฟนๆทุกวันตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงวันถัดไปก่อนเริ่มงานแฟนมีตหลังเลิกงานแฟนมีตแล้ววันส่งกลับบ้านทำเอาหลิงหลิงและออมกลั้นน้ำตาไม่ไหวปลื้มใจจนร้องไห้ออกมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ศิลปินเท่านั้นที่ประทับใจในการต้อนรับในครั้งนี้ แต่แฟนๆชาวไทยในไทยต่างก็ประทับใจในการต้อนรับศิลปินในครั้งนี้เช่นกันค่ะ